สวัสดีด้วยนะครับผมวันนี้มาเกมมาอยู่เช่นเคย วันนี้ก็อยู่กับเกมพ่อหนุ่มตัวเหลี่ยมเช่นเคยอะนี่กระโดดจ้องเจ้งอยู่นี่ <laughs> วันนี้ก็อาจจะเป็น part สุดท้ายนะคะสำหรับเกมนี้ ไม่อยากจบไวๆเลยอะทำไมแค่สี่
ไม่มีอะไรทำให้พี่สิ้นรักลูกเพื่อนได้
สามสี่ part เองนะ เฮ้ย
นอกจากพี่จะไม่มีลมหายใจ
อ่ะมาเริ่มกันเลย เฮ้ยเดี๋ยวเอ้ย ตรงนี้ครับ อือหือไม่โคตร ตรงนี้ผ่านอย่างยากโดเคยเล่นแล้ว นี่ผ่าน เย้ผ่านแล้วผ่านแล้วโว้ยกูผ่านแล้ว ผ่านแล้ว ผ่านแล้ว โอเคครับ
คำสั่งจากฟ้า
ด่านที่ยี่สิบสองแล้ว
หรือโชคชะตา ขีดเขียนให้เธอและเธอต้องมาเกลียดกัน
อ้า เบิร์ดเดินออนระเบิดปล่อยเอาไว้เรื่องมันจะไประเบิด จิตมันระเบิด อ้าวตก อืม ใครเคยดูก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมชอบร้องเพลงขณะแคสเกมไม่รู้เป็นอะไร
นี่เป็นนามบัตรรุ่นน้องของหมอ แพทย์หญิงแววตา เธอจบปริญญาเอกมาจากเมืองนอก ศึกษาทางด้านโรคที่เกี่ยวกับทางจิต
เฮ้ยเอ้าโถเอ้ย
พูดง่ายๆ เขาเรียนมารักษาคนบ้าโดยเฉพาะ
แม่ไม่น่าเลยนะครับ กระโดด โอ้ยเร็วๆสิ นี่หนึ่งนาทีแล้วนะ ลงมาเร็วๆลงมาเร็วๆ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 เร็ว ตอนนี้ผมก็เปิดละคร นายติดจรวด นายติดเอ้ยทำไมอ่ะ หรือมันไม่ให้ใส่
โอ้ค่ะ มาแล้วค่ะ
อ๋อต้องโดด ลงไปตรงนั้น เฮ้ย
อะไรกันเนี่ย
ว้าว ว้าอะ เกือบตาย
อืม มีอะไรให้รับใช้คะ
อื ม
เออคุณหมอแววตาใช่ไหมครับ
เออใช่ค่ะ
คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วที่จะได้เล่นเกมนี
ผมมีเรื่องจะปรึกษาครับ
อ๋อ้
แต่ยังเหลือโปรเจกต์ต่อไปก็คือ
คุณ
Happy Wheel นั่นเอง Happy Wheel
อ่าบนหัว
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
ผมธนาครับ
อุตส่าห์เหยียบได้แล้วอะ
ธนาราชวงศ์
อืม
ท่านครับ ท่านแน่ใจนะครับว่าท่านจะเลือกที่นี่
part นี้อาจจะเป็น part สุดท้ายไม่ก็ยังไม่ท้ายสุด
เออสิวะ
ก็
เฮ้ย
อืมทำไมมันชอบขึ้นไปก่อนฮะ
เอาที่นี่แหละ ที่ มาดูอินเตอร์ดี
เฮ้ยเดี๋ยว
อืมฮะแต่ว่าผม
อย่าบึ้งอย่า
ผมว่าชื่อมันดูไม่สำคัญนะครับสำคัญที่ว่าท่านจะเรียนจบหรือเปล่าเท่านั้นเองครับ
อึด
อืมปากเนี่ยไม่เป็นมงคลเลยจะไปจิ้มนะ
อ่าทำไม
อืม แล้วไอ้เรื่องชุดกับอุปกรณ์การเรียนน่ะ
ทำไมเจ้าถึงเป็นคนอย่างนี
แกจัด้การเรียบร้อยหรือยัง
ไม่ข้าจะผ่านแบบนี้ให้ได้ทำไมตอนที่เราเล่นคนเดียวทำไมเราผ่านล่ะ
เรียบร้อยแล้วครับรอสมฐานะมาเฟียใหญ่แล้วครับผม
อืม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 
สั่งการลงไปนะ
อืม
ห้ามให้คนที่มหาวิทยาลัยรู้เด็ดขาดว่าฉันเป็นใคร ฉันอยากจะใช้ชีวิตแบบนักศึกษาจริง
เออว่าแต่ว่ารายชื่อตรงผู้ปกครองต้องเซ็นเนี่ยท่านจะให้ใครเป็นผู้ปกครองมาเซ็นนะครับ
ๆฮะ มีด้วยเหรอ
ครับ
อืมอืม เย้ผ่านแล้วครับ โอ้
เฮ
what the third
้ย นั่นสิ แล้วใครจะเป็นคนเซ็นวะ
ผมก็ไม่รู้นะครับ เกมนี้มีจุดประสงค์อะไร
นี่หมอดูจากท่าทางของคุณเนี่ยนะ คุณก็ไม่ได้เหมือนคนที่
เฮดจีอาร์หนึ่งสองแปดเจอแล้วเว้ย
เป็นบ้า
เจอแล้วเว้ย เจอแล้วเว้ย
คือเนี่ยผมมันไม่ได้บ้า แต่ผมกำลังจะบ้า
โอ้
นี่
เฮ้ย
ถ้าอย่างนั้นนะคุณมาผิดที่แล้วเชิญออกไปนู่นเลยประตู
โอเคครับขึ้นไปแล้วครับจังหวะนี้ผ่านแล้วครับโอ้โหด่านที่ยี่สิบสี่มาอยู่ที่จุดเริ่มต้นใหม่
เดี๋ยวหมอ หมอฟังผมก่อน ผมมีความผิดปกติ อยากมาปรึกษาหมอ
จับตาดูกันให้ดีนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ถ้าอย่างนั้นคุณลองบอกสิ
โอเคใครอะ
ว่าคุณเนี่ย วิตถารหรือว่าวิปริต
คือหมอ ผมได้ยินเสียงความคิดของคน
เฮ้ยเหี้ยตัวอะไรวะอ้าจะได้พวกกู ฮ่าฮ่าฮ่า
อย่างเงี้ย
จื้อ
บ้าแน่นอนเอาไหนลองเล่าให้หมอฟังซิว่าอาการของคุณเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
โอ้โห
หมอจะได้วิเคราะห์ถูก
เหี้ย โอ้ดูครับแม่ง ก็คือจุดประสงค์เกมนี้ให้เราหาให้เราช่วยผู้ชายคนนี้มั้งครับเกมจุดประสงค์อะไรไม่รู้นะ
คืออย่างนี้นะหมอ ก่อนหน้านี้ ผมประสบอุบัติเหตุร้ายแรง
โอเคครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วย
พอรู้สึกตัวขึ้นมา ไม่ว่าใครจะคิดอะไรในใจ ผมก็ได้ยินหมด
อย่าลืม อืมแล้วคอมเมนต์ข้างล่างคลิปมาด้วยนะครับสวัสดีครับ
อื ม
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย
อาการแบบนี้เนี่ยนะเขาเรียกว่า